เริ่ม <laughs> สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ กลับมากับนิยายเรื่องใหม่ มุมกล้องใหม่แล้วก็เออเสียงฝนตกใหม่ๆด้วยนะคะ เหตุผลก็คือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ถ้าใครตาม Twitter เราอะก็จะรู้ว่าเราอะไปล้มเกิดอุบัติเหตุมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ หน้าแผลหายแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่มันยังทาครีมไม่ได้ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างแตกแห้งมากนิดนึง ก็เลยป้องกันความน่ากลัว ก็เลยเป็นมุมกล้องนี้แทนนะคะเผื่อจะสบายหูสบายตามากขึ้น แต่แดนกองหนังสือนะคะ เอาละค่ะ กลับมาวันนี้ค่ะ ก็จะมาเป็นซีรีส์ของ SENSE BOOK กันเนอะ ชื่อเรื่อง Fengmang ในเซตเนี้ยเขาก็จะมีทั้งหมด สี่ เล่ม อ่า คลิปนี้จะเป็น สอง เล่มแรกก่อน จากที่อ่านมา สอง ใน สี่ เล่มอะค่ะ เราค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมี สอง คู่ โดยคู่หลักเนี่ยจะเป็นคู่ของประธานหวังกับหานตง ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่รองอะค่ะ น่าจะเป็นคู่ของฮยูหมิงกับเซียหงเหวินยังไงคลิปนี้เราขอทุ่มไปกับคู่แรกก่อนแล้วกันนะคะ คู่เอกระหว่างประธานหวังกับหานตง ก็จะเป็นความแตกต่างนะคะของคนทั้งสองประเภทที่ต้องมาเจอกัน ระหว่างประธานหวังจงติ่ง หรือในการเล่าครั้งนี้ค่ะ เราจะเรียกสั้นๆว่าประธานหวัง เป็นบุคคลที่เนี้ยบไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวการกินอยู่เรียกได้ว่าเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว เรื่องตัวเลขเนี่ยเป็นที่สุดของเขาแล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะคะของสะสมที่เขาชอบมากเป็นพิเศษจึงเป็นนาฬิกานะคะ ในห้องทำงานของเขาเนี่ยจะมีนาฬิกาเต็มไปหมดเลย เพราะมันเที่ยงตรงมากที่สุด แล้วแน่นอนว่าคนที่ชอบทุกอย่างเนี้ยแบบเนี้ยสิ่งที่เขาจะไม่ชอบเลยก็คือเรื่องของไสยศาสตร์ เพราะมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ซึ่งก็จะตรงข้ามกับหนุ่มน้อยของเราไม่น้อยสิสูงยาวเขาดีมากเลย หนุ่มสูงยาวเขาดีหุ่นที่ประธานหวังจงติ่งเนี่ยค่ะ ชอบมากเลยคือหนุ่มที่ชื่อว่าหานตง หนุ่มหานตงเนี่ยใครๆก็ต่างเรียกเขาว่าเซียนเทพหาน เพราะว่าเขาเนี่ยดูดวงแม่นอย่างกับเป็นคนลิขิตดวงเหล่านั้นด้วยตนเองเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ค่อนข้างขัดกับหน้าตาที่แสนดูนี้นั้นก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึง เป็นคนเรื่อยเปื่อยไม่เร่งรีบ ยังเป็นคนพูดไปเรื่อย แถมยังชอบอวดดีอีก หานตงเนี่ยค่ะด้วยความที่เขาดูดวงเป็นอะเนอะ เขาก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นดาราดังในอนาคต ดังนั้นเนี่ยตลอดเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาเลยเอาแต่นั่งรออยู่หน้าโรงถ่ายหนังในเครือของประธานหวัง โดยที่ไม่รู้เลยว่าประธานหวังเนี่ยคือใครหน้าตาแบบไหน เขาไปที่สตูทุกวันเนี่ยจนได้เจอเข้ากับบุคคลที่ชื่อว่าหลี่ซาง ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะกล่าวถึงนะคะเขาก็คือจะชื่อว่าเทียนปาง เทียนปางเนี่ยค่ะเขาอยากเป็นผู้จัดมาก แต่ว่าประธานหวังเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นผู้จัดเลย ดังนั้นเนี่ยค่ะประธานหวังอ่ะจึงได้เสนอเงื่อนไขที่แสนยากเกี่ยวกับรูปร่างของนักแสดงหลักไป นั่นก็คือความสูงของช่วงขา ความกว้างของต้นขา ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะด้วยกำหนดขนาดนั้นนะคะไม่น่ามีใครมีได้ ขณะที่เทียนปางกำลังถอดใจแล้วว่าเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะหานักแสดงที่มีคุณสมบัติอย่างที่ประธานหวังต้องการเจอ เขาอ่ะก็เจอเขากับหานตงด้วยความบังเอิญที่หน้าสตูดิโอแต่ตามตัวเท่าไหร่ก็ตามไม่เจอกลายเป็นว่าตอนหลังเขาก็เลยเข้ามาเจอกับหลี่ซานแทนและที่เทียนปังเจอกับหลี่ซานได้เนี่ยค่ะเพราะว่าหานตงเนี่ยค่ะเขาจงใจยกตำแหน่งดารานั้นนะคะให้กับหลี่ซานเหตุผลที่หานตงเขาจงใจยกให้กับหลี่ซานเพราะว่าในวันนึงเนี่ยเขาเดินผ่านแผงหนังสือแล้วเขาก็ไปเจอรูปของหน้าประธานหวังในรูปนั้นเนี่ยเขาดูหมอเป็นแล้วเขาก็ยังดูโง่เฮงเป็นใช่ไหมคะโง่เฮงของประธานหวังบอกเลยว่านี่คือ พรหมลิขิตที่จะต้องเป็นเนื้อคู่ของเขาเมื่อรู้อย่างนั้นเนี่ยความเป็นดาราก็มอดไหม้เพราะเขาเนี่ยรับไม่ได้ที่จะมีเนื้อคู่เป็นผู้ชายเขาจึงยกตำแหน่งดารานั้นให้กะหลี่ซางไปแถมหานตงเนี่ยก็ยังทำทุกวิถีทางโดยพึ่งวิธีทางไสยศาสตร์นะคะทำพิธีทำให้ดวงที่เป็นเนื้อคู่ระหว่างประธานหวังกับตัวเขาเนี่ยขาดออกจากกันแต่ถึงทำลงไปแล้วเนี่ยค่ะหานตงเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จไหมเขาจึงได้พยายามหลบเลี่ยงเพื่อป้องกันการที่จะต้องเจอกันหานตงยอมดับฝันความเป็นดาราใหญ่ของตนเองด้วยการเบนเข็มไปทำอาชีพอื่นเช่นการเป็นพนักงานก่อสร้างแต่เขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับคนดูดวงตาบอดคนตาบอดคนนั้นเนี่ยได้แนะนำแนวทางว่าจะดับฝันไปทำไมความฝันออกจะยิ่งใหญ่ซะขนาดนั้นทำตามความฝันไปเถอะส่วนเรื่องความรักนั้นน่ะแค่ไม่ตอบรับรักอะก็จบไม่ใช่หรอคำพูดนั้นของคนตาบอดนะคะเหมือนเปิดโลกให้กับหานตงเลยเขาจึงกลับไปที่สตูอีกครั้งและปรากฏตัวให้ประธานหวังได้เห็นประธานหวังครั้งแรกที่เห็นหานตงก็ตกใจกับสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบนี้มากเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนที่มีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยเขาจึงให้หานตงมาเป็นดาราในสังกัดแม้ว่าจะต้องเผชิญกับนิสัยที่ตรงกันข้ามกับตัวเองและนิสัยที่เขาไม่ชอบคือการบ้าดูดวงแล้วการเดินละเมอเมื่อหานตงได้เข้าไปอาศัยในหอพักของนักแสดงในสังกัดเนี่ยค่ะตอนที่ตัวเองลืมตาตื่นอยู่เนี่ยนะก็กวนเส้นประสาทของประธานหวังไม่น้อยไม่ว่าจะพยายามให้บริษัทเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์กินอาหารที่ส่งกลิ่นเหม็นที่ประธานหวังไม่ชอบจนเส้นประสาทของประธานหวังเนี่ยเต้นตุบไม่น้อยโดนถีบไปทำร้ายร่างกายไปก็หลายครั้งแต่ว่าเมื่อเขาหลับตาเดินละเมอเมื่อไหร่เนี่ยค่ะเมื่อนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเข้าหาและอ้อนประธานหวัง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่หานตงเนี่ยไม่เคยรู้ตัวเลยสักครั้งว่าตัวเองเนี่ยได้หลงเสน่ห์ประธานหวังมากขนาดไหนเพราะว่าการละเมอจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็คือการพูดถึงจิตใต้สำนึกของตนเองแต่ไม่ว่าประธานหวังจะรังเกียจขนาดไหนก็ตามเขาก็ไม่เคยลงโทษหานตงอย่างจริงจังเพราะเขามักจะเห็นหานตงในด้านที่มีน้ำใจกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือขอทานโดยไม่รังเกียจมันจะมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะในงานเดินพรมแดงมีขอทานคนนึงเนี่ย ที่ค่อนข้างมอมแมมสกปรกเลยเนี่ยเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือ ดาราคนอื่นต่างยี้กันหมดมีเพียงหานตงที่เข้าไปช่วย หรือจะเป็นการพูดคุยกับตัวประกอบที่ไม่ดัง การกระทำที่คนอื่นไม่เคยทำทำให้ ประธานหวังเนี่ยค่อนข้างประทับใจ หานตงเนี่ยคิดว่าตัวเองทำสำเร็จที่ทำให้ประธานหวังรังเกียจได้ เพราะประธานหวังเนี่ยทั้งทำลายร่างกายแล้วก็หลบหน้าเขาอย่างจริงจัง แถมยังไม่ยอมให้เขาใช้เฟอร์ดีๆ ให้ใช้แต่เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นพวกสูบลม อย่างเช่นเตียงก็เป็นเตียงสูบลม ไม่ใช่เตียงที่เป็นเตียงไม้พร้อมฟูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยหานตงเขาก็รู้เข้าว่าประธานหวังเนี่ยได้รับเลี้ยงดูเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ชื่อว่าซีซี ซึ่งเด็กที่ชื่อซีซีเนี่ยมีนิ้วทั้งหมดหกนิ้ว เหมือนกันกับเขาในตอนเด็ก แต่ตอนที่หานตงเป็นเด็กเนี่ยค่ะ ตอนที่เขามีหกนิ้วเนี่ยเขากลับโดนทิ้ง ดังนั้นเมื่อหานตงรับรู้เรื่องนี้เขาจึงได้มองประธานหวังเปลี่ยนไป แล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมประธานหวังจึงให้เขาใช้เฟอร์นิเจอร์แบบสูบลม เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีนิสัยชอบเดินละเมอเหมือนเด็กคนนี้นี่เอง ดังนั้นเขาก็เข้าใจได้ว่าประธานหวังหวังดีไม่อยากให้เขาอะเดินชนกับสิ่งของ และทำให้เจ็บตัว เมื่อรู้ดังนี้ค่ะเห็นความดีของประธานหวังแล้วเนี่ยหานตงเลยตัดสินใจแล้วว่าจะยอมเป็นเนื้อคู่ไม่ฝืนชะตาฟ้าลิขิตอีกต่อไปแล้วกับประธานหวัง เขาจึงเดินเข้าไปบอกว่าเขาจะยอมเป็นแฟนกับประธานหวังก็ได้สารภาพรัก พร้อมบอกว่ายอมรับรักและ และนั่นนะคะก็เลยเป็นวันแรกที่หานตงรู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประธานหวังไม่เคยรู้สึกชอบตัวเองเลยสักนิดแถมยังรังเกียจมาตลอดเวลาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน แต่เมื่อหานตงรู้ว่าค่ะใช่ว่าเขาจะยอมแพ้เขากลับไปที่หอพักของบริษัท เพื่อบอกกับไฮยูหมิงไฮยูหมิงเนี่ยคือเพื่อนร่วมหอของตัวเองนะคะ ว่าจะเดินหน้าจีบประธานหวังให้ติดให้จงได้และเขาก็มั่นใจว่าเขาจะทำสำเร็จเพราะประธานหวังคือค่ะคือเนื้อคู่ของเขา หานตงได้มีโอกาสไปเดินพรมแดงที่มีหลี่ซางมาร่วมเดินด้วย ในงานนั้นเนี่ยค่ะหานตงอ่ะเดินเป็นคนสุดท้ายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ การเดินท่วงท่าของเขาด้วยรูปร่างด้วยเนี่ยค่ะทำให้หานตงเนี่ย โดดเด่นมาก ความโดดเด่นนั้นเตะตาเข้ากับนักถ่ายแบบชื่อดัง เขาจึงได้ถ่ายขึ้นปกกับตากล้องต่างชาติที่มีชื่อเสียง แม้ว่าในครั้งนั้นเนี่ยหลี่ซางจะพยายามแย่งไปก็ตาม แย่งเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ยังคงเป็นหานตงที่ยอมขึ้นปก เรียกได้ว่าช่างกล้องคนนั้นนะคะ ยอมจ่ายค่าปรับให้กับหลี่ซานแล้วเปลี่ยนเป็นหานตงขึ้นปกทันที หลังจากที่ได้ขึ้นปกนิตยสารแสนสุดยอดนั้นไปเรียบร้อยแล้ว หานตงก็ตัดสินใจรับงานเป็นครั้งแรกคือหนังเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวประกอบที่เป็นผี งานนี้เขาลากฮยูหมิงเนี่ยไปทำงานด้วยกับเขา ด้วยบทที่ดีเนี่ยค่ะทำให้หลี่ซานเนี่ยอยากจะเอาชนะหลี่ซานที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยค่ะ ตั้งใจขัดขวางหานตงทุกวิถีทาง จนทำให้ทีมงานของหานตงเนี่ยโดนยุบไป ต้องเล่าก่อนว่าที่หลี่ซานพยายามทำแบบนั้นเนี่ยค่ะ เพราะเขารู้มาตลอดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ตัวแทนของหานตง เขาไม่เคยได้เป็นที่หนึ่งมาเลย กลับมาที่กองละครที่ถูกยุบ เมื่อถูกยุบลงเนี่ยหานตงก็เลยอาสาเขียนบทใหม่เสียเองไม่ย่อท้อ และไม่น่าเชื่อว่าคนที่เต็มไปด้วยความประหลาดของหานตงเนี่ยจะสามารถเขียนบทได้ดี เอาเป็นว่าบทดีถึงขนาดที่ว่าหลี่ซานเนี่ยแอบเห็นนิดนึงยังแอบลอกออกไปใช้เลย แต่ไม่ว่าจะเอาชนะยังไงทั้งขโมยบทก็แล้ว พยายามออกฉายก่อนก็แล้วเนี่ยค่ะ หนังของหานตงก็ชนะหนังของหลี่ซานอยู่ดี เพราะหนังของหานตงเนี่ยทำรายได้มีมูลค่ามากกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญ แถมยังขายได้ไปให้กับหลายๆภาษาอีก ยิ่งหนังประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ ประธานหวังก็ยิ่งให้ความสำคัญกับหานตงมากขึ้น เพราะนอกจากชื่อหานตงที่ขึ้นเป็นเพียงแค่นักแสดงสมทบแล้วเนี่ย ฉากที่หานตงตั้งใจเล่นเนี่ยค่ะ ก็ถูกตัดออก เอาเป็นว่ามันเล่นดีมากจนทำให้คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย เป็นโรคหัวใจกำเริบ ฉากนั้นก็เลยถูกกรรมการของหนังเนี่ยค่ะตัดออก แถมยังไม่ได้เครดิตในเรื่องของการเขียนบทอีกต่างหาก เขาจึงใจดีกับหานตงในการซื้อเกาะให้เลยเกาะหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงเอยด้วยการพาหานตงเนี่ยค่ะไปดูแลที่บ้านในช่วงเวลาที่หานตงเนี่ยเจ็บตัวจากการถ่ายทำ ตอนนั้นเองที่ประธานหวังรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถทนเสน่ห์ของหานตงได้อีกต่อไป เพราะร่างกายของเขาเนี่ยค่ะเริ่มมีปฏิกิริยากับรูปร่างของหานตงและ ในที่สุดเนี่ยประธานหวังกับหานตงเนี่ยค่ะก็ได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันทางกาย แม้ว่าจะเป็นภายนอกกันในตอนแรกก็เถอะนะคะ หานตงเนี่ยมีความรู้สึกฟินมาก ส่วนประธานหวังเองเนี่ยก็หลงแฟนมากเช่นกัน มีข่าวในบริษัทว่าหนังฟอร์มยักษ์ที่ ประธานหวังเตรียมทำเนี่ยค่ะได้มีการจ้าง ผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดังที่ชื่อว่าคานเนี่ยนะคะมาเป็นผู้กำกับในหนังเรื่องนี้ด้วย ซึ่งผู้กำกับคานเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเจอกับหานตงและเขาเนี่ยก็ตั้งใจเรื่องหานตงเป็นตัวแสดงหลักของเขาเลย หลี่ซางเมื่อได้ข่าวนั้นเนี่ยค่ะก็ทนเฉยอยู่ไม่ไหว เขาเลยออกอุบายกลั่นแกล้งกับผู้จัดการนะคะ โดยที่ตั้งใจสร้างข่าวเสียหายให้หานตงปล่อยฉากที่ถูกตัดออกออกไปทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ใช้เหวยโบของหานตงเนี่ยค่ะไปกดไลค์นั้นเนี่ยเพื่อแสดงว่าหานตงเนี่ยตั้งใจเป็นปริปักษ์กับบริษัทนะ เพราะว่าเจ็บใจที่ฉากของตัวเองเนี่ยถูกตัดออกจากหนัง แน่นอนเมื่อเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยค่ะรายชื่อของหานตงที่ถูกเลือกในตอนแรกก็ถูกตัดออกไป แต่ประธานหวังเนี่ยก็ทนไม่ไหวกับความอยุติธรรมกับแฟนตัวเอง เขาจึงต้องเรียกความยุติธรรมนั้นกลับคืนมา โดยไปสืบหา ตัวต้นตอที่แฮ็กเหวยโบของหานตง หลังจากที่จัดการเรื่องราววุ่นวายเหล่านั้นเสร็จ ประธานหวังเนี่ยก็ขอให้มีการคัดเลือกตัวแสดงเลย จะได้รู้ว่าเนี่ยการที่หานตงได้มาแสดงเนี่ยไม่ได้เกิดจากความลำเอียงนะ เพราะในนั้นเนี่ยมีบทแต่งหญิง แล้วประธานหวังก็เคยเห็นหานตงแต่งหญิงมาแล้ว แล้วเขาก็มั่นใจว่าหานตงเนี่ยจะต้องแต่งหญิงได้ชนะแน่นอน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในการคัดเลือกนั้นเนี่ยหานตงเนี่ยชนะหลี่ซางขาดลอย หลังการทดสอบนั้นเนี่ยค่ะหลี่ซานแค้นใจมากจึงหันไปพึ่งอี้ลู่หวังทำลายหานตงอี้ลู่เนี่ยหลอกล่อให้ประธานใหญ่อีกคนเนี่ยค่ะเป็นที่เป็นคนของเธอเนี่ยค่ะเข้าใจผิดถึงหานตงแล้วความเข้าใจผิดนั้นเนี่ยทำให้ถึงขนาดลากหานตงไปซ้อมแล้วก็พยายามตัดสิทธิ์การแสดงของหานตงทุกอย่างแต่ตัวประธานหวังเองเนี่ยค่ะก็ไม่ย่อท้อต่อสู้จนหาทางเอาหานตงเนี่ยกลับเข้าสู่วงการแล้วมาแสดงตัวหนังเรื่องนี้ได้ อี้ลู่เนี่ยพยายามทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผิดใจกันในเมื่อทำอันแรกไม่ได้แล้วก็เลยมาทำอันที่สอง อ่าหานตงเนี่ยตกหลุมพรางของอี้ลู่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยผิดใจกับประธานหวัง ทั้งที่เขาเนี่ยตั้งใจจะตัดใจแล้วแต่ประธานหวังเนี่ยไม่ตัดใจยังคอยตามง้ออยู่หานตงเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดไปเลยนะเป็นประธานหวังที่ขี้หึงและคิดมากไปเองหึงแม้กระทั่งเพื่อนเก่าเขาที่ชื่อว่าเย่เฉิงหลิงเย่เฉิงหลิงเนี่ยค่ะเขาเป็น คนที่ร่วมลำบากมาด้วยกันตั้งแต่หานตงยังไม่ดังที่อยู่เป็นแค่ห้องพักแบบซอยซอยซอยอะค่ะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามประธานหวังผู้ที่หยิ่งในตัวเองเนี่ยค่ะในที่สุดก็ยอมปรึกษาคนสนิทถึงวิธีง้อหานตงและเขาอ่ะก็ได้วิธีมาว่าเขาควรที่จะเปิดใจให้กว้างเขาจึงถ่อเดินทางไปที่ไกลแสนไกลเพื่อพาเย่เฉิงหลิงเนี่ยมาเจอกับหานตง หานตงเมื่อรู้ดังนั้นเนี่ยค่ะก็ดีใจเสียยกใหญ่เลยแถมยังเอ่ยชมประธานหวังไม่หยุดปากว่าเป็นผู้ชายแท้ชายใจกว้างดีเลย <laughs> เมื่อเรื่องราวเคลียร์เรียบร้อยเนี่ยค่ะทั้งสองก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมโดยที่ตัวอี้ลู่กับหลี่ซานเองเนี่ยยังงงเลยว่าทั้งสองกลับมาเข้าใจกันได้ยังไงทั้งนั้นที่ตัวเขาเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางขนาดนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าก็ต้องขอบคุณการละเมอของหานตงที่พูดทุกอย่างออกมาจนทำให้ประธานหวังเนี่ยเข้าใจว่าตัวหานตงไม่เคยคิดเกินเลยกับคนอื่นเลยยกเว้นตัวเอง คู่หลักๆในเรื่องของสองเล่มเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนอกนั้นเนี่ยเขาก็จะสอดแทรกด้วยเรื่องของคู่รองระหว่างฮยูหมิงนักแสดงที่ตามหาความฝันของตัวเองจากการเต้นนะนะคะกับเฉียหลงเว่ยหนุ่มรวยที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแต่ชอบบังคับฮยูหมิงทุกอย่างแม้กระทั่งการมีอะไรด้วยกันฮยูหมิงเนี่ยไม่เคยนึกชอบหงเหวยเลยเพราะถูกบังคับแล้วเขาเนี่ยก็ดันสนใจหานตงมากกว่าเพราะหานตงเนี่ยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดเคียงข้างยังไงเอ่อก็เคียงข้างถึงขนาดที่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะตอนที่ฮยูหมิงลำบากเนี่ยเพราะว่าฮยูหมิงประกาศตัดสัมพันธ์กับเชียหงเหวยตอนนั้นเนี่ยชีวิตการแสดงของฮยูหมิงเนี่ยลำบากมากกว่าเดิมมากๆไม่มีคนจ้างให้ไปเล่นเลยแถมพอมีงานเข้ามาเนี่ยค่ะยังโดนกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายหรือจิตใจนะคะจนหานตงทนไม่ไหวต้องเข้าช่วยแล้วออกหาเรื่องแน่นอนว่าเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่จนประธานหวังเนี่ยค่ะต้องมาหนุนหลังหานตงอีกทีนึงเออในตอนที่ฮยูหมิงลำบากนั่นเองเนี่ยเมื่อหงเหวยได้รู้เข้าเนี่ยค่ะเขาก็รู้ตัวแล้วว่ายิ่งฮยูหมิงเจ็บเขาก็เจ็บมากตามไปด้วยเขาจึงพยายามไปง้อฮยูหมิงและตามฮยูหมิงกลับมา เขาเนี่ยพยายามง้อเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล เขาก็เลยเปลี่ยนใจจากการตามบังคับง้อเนี่ยเป็นไปขอคำปรึกษากับหานตงเพราะเขารู้แล้วว่าไฮยูหมิงชอบหานตงเขาอยากรู้ว่าหานตงทำยังไงให้ไฮยูหมิงชอบ หานตงก็พยายามช่วยเหลือเพื่อนนะคะเขาไปตามหาเหตุผลทุกอย่างจึงทำให้รู้ว่าเพื่อนของเขาคนนี้ที่ไม่ชอบ เฉียหลงเว่ยเลยเนี่ยนอกจากชอบการบังคับเนี่ยเขายังไม่รู้สึกดีตอนมีเซ็กด้วย หงเว่ยเนี่ยก็เลยต้องพยายามหากลวิธีมัดใจเพื่อเป็นเซ็กที่ดีให้กับตัวไฮยูหมิงให้ได้ อ่ะโดยสรุปสองเล่มนี้นะคะก็ต้องยอมรับก่อนเลยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราหยิบวางหยิบวางเล่มหนึ่งนะหยิบวางหยิบวางบ่อยมากเลี่ยงไปอ่านเรื่องอื่นเยอะมากเพราะว่าในเล่มหนึ่งเนี่ยตอนแรกเราไม่เข้าใจตัวละครของหานตงเลยสักนิดว่าแบบทำไมต้องทำขนาดนั้นสำหรับเรามันแอบดูน่ารำคาญนิดนึงเขาคิดเองเออเองเยอะอะค่ะแค่ปฏิเสธว่าไม่ชอบเท่านั้นเองทำไมต้องไปก่อความวุ่นวายให้กับประธานหวังขนาดนั้นแต่พอได้อ่านไปจนถึง ตอนจบเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะก็ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าอ๋อคนเขียนเนี่ยเขาต้องการแบ่งให้เห็นชัดๆเลยระหว่างร่างที่เป็นร่างของหานตงจริงๆกับตัวที่เป็นการละเมอค่ะว่าจริงๆแล้วจิตใจหานตงเนี่ย เขารู้สึกหรือคิดยังไงในสองเล่มนี้ค่ะเรื่องของไฮยูหมิงเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียน้ำตามากตอนไหนก็คือตอนที่ถูกกลั่นแกล้งแบบที่ถูกผู้ช่วยผู้กำกับกลั่นแกล้งในช่วงที่ประกาศตัดความสัมพันธ์กับหงเหวยตอนนั้นอะยอมรับเลยว่าน้ำตาคือไหลพรากมากเลย ในเรื่องเนี่ยค่ะจะเป็นนิยายซ้อนด้วยนิยายและละครอีกทีนึงผู้เขียนนะคะเล่าถึงรายละเอียดของหนังที่เป็นทั้งของหลี่ซานแล้วก็ของหานตงด้วยคือเขาต้องการให้รู้ว่าความแตกต่างความสุดยอดเนี่ยคนที่ก๊อปกับ original เนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ อ่ะก็จบแล้วสำหรับสองเล่มแรกของซีรีส์เฟิงเฟิงมังถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะเฟิงมังของ SENSE BOOK อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในสามกับสี่นะหวังว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพหน้าคงจะไม่น่ากลัวและสามารถออกกล้องคุยกับทุกคนได้แล้วนะคะงั้นตอนนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย